สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับ กลับมาเจอผมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเนื้อเนื้อเน้นๆวันละ3คู่นะครับเราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิม ตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยก 77 ด้วยนะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่นี้เอามาจากยูโรปาลีกเพลย์ออฟเลก2ทั้ง 3 คู่เลยโดยคู่แรกไปที่เวลา4ทุ่มตรงนะครับไปดูคู PS ครับทีมจากฟินแลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางมิทิลันทีมจากเดนมาร์กนะฮะโดยคู่นี้เจอกันมาเกมแรกเนี่ยมิทิลันถล่มเละเลยครับ 4-0 นะฮะไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับคู PS เนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะยาโรมาในลีก3-1 นะครับส่วนทางมิทิลันชนะ 4 เสมอ 1 ครับไม่มีแพ้ครับเกมล่าสุดก็ชนะซิลเคบอกมาในลีกของพวกเขาเหมือนกัน4-2 นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้คู PS นี้เกมตรงกลางเนี่ยจะมีทางสเมลปาซานเนนคอยปั้นเกมนะฮะแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางออโต้รัวปี้ครับส่วนทางมิทิลันตรงกลางดาริโอโอโซริโอครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางอดัมบุกซ่าครับก็ต้องบอกว่า คูเบสแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ว่า ต้องยอมรับความจริงครับว่าคงจะพลิกสถานการณ์กลับมายากแล้วนะเพราะตามเยอะเหลือเกินสุดท้ายมิทิลันครับชนะเกมแรกมาแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับขุมกำลังแข็งแกร่งกว่ามากชัดเจนนะเพราะฉะนั้นผมมองว่าโอกาสจะบุกมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งของมิทิลันมีสูงครับผมมองว่ามิทิลันจะบุกมาชนะคูเบสย้ำแค้น1-0ครับ คู่2เที่ยงคืนครึ่งนะครับไปดู PAOK ครับทีมจากกรีซนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางริเยกาทีมของโครเอเชียครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมแรกเนี่ยเป็นทางริเยกาชนะ1-0นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ PAOK เนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะ AEL ลาริซ่ามา1-0นะครับส่วนทางริเยกาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดก็แพ้ในลีกของพวกเขาวาลัสดินคินมา2-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ PAOK ที่ตรงกลางลูก้าอีวานูเซกนะครับและหน้าเป้าจะเป็นทางเฟดอร์ชาลอฟครับส่วนทางริเยกาตรงกลางมีนิโก้ยานโควิชคอยเป็น playmaker นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางโทนี่ฟลุกครับกองหน้าตัวเก่งก็ต้องบอกว่า PAOK เกมนี้ตั้งใจเอาคืนแน่นอนเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีมากๆนะครับยิ่งชนะในลีกมาเกมล่าสุดยิ่งเพิ่มความมั่นใจโมเมนตัมมาดีครับส่วนทางริเยกาได้เปรียบอยู่แต่ว่าการแพ้ในลีกต้องมีความ ส่งผลให้พวกเขาเสียขวัญมาพอสมควร แน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นผมมองว่า PAOK อย่างน้อยน่าจะเอาคืนได้ก่อนครับแล้วค่อยไปว่ากันต่อครับผมมองว่า PAOK จะเปิดบ้านเอาชนะริเยกา1-0ครับ คู่สุดท้ายตี 1:30นะครับไปดูสเตอัวบูเคเรสครับทีมจากโรมาเนียวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางอาบาดีนจากสกอตแลนด์นะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมแรกเสมอกัน2-2นะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับสเตอัวบูคาเรสเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดแพ้อาร์เกสมาในลีกโรมาเนีย 2-0 ครับส่วนทางอาบาดีนชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดก็เสมอทางสเตอัวบูคาเรสเนี่ยนะครับ 2-2 ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับ สเตอัวบูคาเรสต์ครับตรงกลางมีฟลอเรียนสตานาเซ่นะและหน้าเป้าจะเป็นทางจอร์จี้บิลิเกียครับส่วนทางอาบดีนตรงกลางอาดิลอัลชีเช่นะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางคูซินี่เยงกี้ครับก็ต้องบอกว่าสเตอัวบูคาเรสต์กลับมาได้เปรียบในการเล่นในบ้านแต่ว่าฟอร์มพวกเขาตอนนี้ต้องบอกเลยว่าดูไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยแพ้มา4จาก5เกมหลังครับส่วนทางอาบดีนดูดีกว่าเล็กน้อยนะฮะเกมเยือนของพวกเขาชนะมา2จาก3เกมหลังคุณภาพผู้เล่นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายเพราะฉะนั้นผมมองว่าโอกาสที่จะอาบดีนบุกมาเจ้าเดือดเกมหนึ่งมีสูงครับคู่นี้ผมมองว่าจะจบที่ผลเสมอกัน2-2แล้วค่อยว่ากันต่อในช่วงต่อเวลานะครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับ4 ทุ่มนะฮะ คู่ PS ครับจะเปิดบ้านแพ้มิชลัน0-1ครับคู่ที่2นะครับ PAOK จะเปิดบ้านเอาชนะริเยกา1-0และคู่สุดท้ายครับเซลบูคาเรสต์จะเปิดบ้านเสมอทางอาบดีนอีก1เกมนะครับ2-2ครับและนี่คือยูโรปาลีกเพลย์ออฟเลก2ทั้งหมดทั้ง3คู่นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ